สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงเล็กๆน้อยๆหลังเกม VNL ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรามาฝากกันดั่งเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นและก็ชาติอื่นๆหลังเกมเนชั่นลีกที่ทีมชาติญี่ปุ่นยังคงโชว์ผลงานที่ร้อนแรงได้แบบต่อเนื่องเอาชนะทีมชาติไทยของเราไปได้แบบ สาม เซตรวดอันเป็นชัยชนะแมตช์ที่ เจ็ด ติดต่อกันเข้าให้แล้วของสาวญี่ปุ่นในศึก VNL ครั้งนี้ แต่หลังจากเกมแมตช์นี้แฟนลูกยางชาวต่างชาติเขาจะมีมุมมองถึงผลงานของไทยเราในเกมนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่มุมมองของชาติคู่แข่งขันอย่างชาวญี่ปุ่นกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังเกมนี้ว่า การชนะได้ สาม เซตรวดกับคู่แข่งที่ยากแบบไทยที่ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เจ๋ง ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า ฉันคิดไว้ว่ามันจะเป็นงานยากสักหน่อยในการเจอกับทีมชาติไทยในครั้งนี้ แต่ฉันต้องเซอร์ไพรส์กับผลการแข่งขันที่เกินกว่าที่ได้จินตนาการเอาไว้ กัปตันของเราอยู่ในทรงที่ดีทั้งในเกมรุกและก็เกมรับ ฉันจึงต้องการให้คุณมีความถ่อมตนและก็ชนะในทุกเกมโดยไม่เชื่อมั่นจนเกินไป ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงชัยชนะของญี่ปุ่นว่าขอแสดงความยินดีด้วย การรักษาโมเมนตัมเอาไว้ได้มันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าความแข็งแกร่งของทีมไทยในแมตช์นี้มันก็ลดลงมาเนื่องจากโคโรนา ซึ่งชาวญี่ปุ่นคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปด้วยว่า เราชนะได้ สามต่อศูนย์ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำมันได้หรือไม่ถ้าเราเสียเซตแรกไป และถึงแม้ผู้เล่นไทยไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จากโคโรนา พวกเขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงทีมเวิร์กที่มันยอดเยี่ยม ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า ในครั้งนี้ทีมไทยนั้นได้แสดงออกให้เห็นในเซตแรกว่าไม่ใช่ความบังเอิญที่เอาชนะทีมชาติจีนได้ แต่ว่าหลังจากเซตที่สอง หลังการแก้ไขของญี่ปุ่นที่มันมหาศาลอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นเราจึงสามารถคว้าชัยชนะติดต่อกันเป็นครั้งที่เจ็ดได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า มีหลายคนบอกกันว่าทีมไทยนั้นเริ่มที่จะค่อนข้างแข็งแกร่งและในเซตแรกมันก็น่าที่จะเป็นไปตามคาด ฉันคิดว่าเราสามารถทำได้ดีในการลดพลังของคู่แข่งขันในเซตถัดมา ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ถึงทีมไทยเราว่า ทีมไทยนั้นมีสมาชิกในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ได้เปลี่ยนไปค่อนข้างมาก และพวกเขาก็กำลังอยู่ในทรงที่ดี ดังนั้นฉันจึงมีความกังวลเกี่ยวกับเกมนี้ แต่ทีมไทยเองก็มีผู้เล่นที่ผลโควิดเป็นบวก ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบบางอย่างแต่ถึงยังไงมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราชนะได้ สาม เซตรวด เพราะทีมไทยสามารถเอาชนะทีมชาติจีนมาได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวต่อไปว่า แข่งเจ็ดชนะเจ็ดมันน่าทึ่ง แต่เราเริ่มเกมนี้กันได้อย่างแย่จริงๆ ทีมไทยเองก็ไม่ได้มีสมาชิกที่ดีที่สุด เพราะมีบางคนที่ติดโควิด แต่ความเหนียวแน่นของพวกเขามันยอดเยี่ยมมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า มันเป็นชัยชนะเจ็ดนัดติดของญี่ปุ่นที่มันยอดเยี่ยม มันเป็นเวลาสักพักแล้วที่ไม่ได้ดูญี่ปุ่นเล่นด้วยความสนุกสนานแบบนี้ ผู้เล่นไทยนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด แต่ก็มีการเล่นด้วยทริคและก็รอยยิ้มที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสำหรับการทำงานที่หนัก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า คุณได้เอาชนะคู่แข่งที่ยาก มันยอดเยี่ยมเลย ไทยยังคงเป็นประเทศแห่งรอยยิ้ม พวกเขาดูมีความสนุกโดยไม่มีการสูญเสียรอยยิ้ม ฉันต้องการที่จะเล่นกีฬาได้อย่างนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ว่า นี่เป็นชัยชนะที่เจ็ดติดต่อกัน ขอยินดีกับทีมญี่ปุ่น ทีมไทยก็ตีกันได้อย่างรวดเร็วนะ และการบล็อกก็ทำได้เยี่ยมด้วย มันถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีอย่างยิ่ง มาเติบโตไปด้วยกันในฐานะคู่แข่งที่ดีกันเถอะ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า แม้ว่าผลการแข่งขันมันจะเป็น สามต่อศูนย์ แต่ผลงานที่ทีมไทยได้แสดงออกมาในรายการนี้มันก็ยอดเยี่ยมมาก การปรากฏตัวในการต่อสู้ด้วยรอยยิ้มอย่างต่อเนื่องแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมันยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว จะเฝ้ารอการต่อสู้กันอีกครั้งในรอบสุดท้าย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า มันเป็นการต่อสู้ที่ดีของทั้งคู่ เรารู้กันว่าผู้เล่นไทยหลายคนนั้นติดโควิด ดังนั้นฉันจึงหวังว่าญี่ปุ่นและไทยจะมีแมตช์ที่ได้เจอกันอีกครั้งในรอบสุดท้ายแบบเต็มพลัง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า นี่มันเป็นเกมที่รอคอยมาอย่างยาวนานระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็ทีมชาติไทย มันเป็นเหมือนอย่างที่คาดที่เซตแรกนั้นต่างเหนียวแน่นกันทั้งคู่ แต่ว่าโคกะก็สามารถบล็อกแล้วก็ตีได้อย่างเฉียบคม ส่วนในเซตที่สองและสามมันก็อย่างที่เห็น ฉันต้องการให้ญี่ปุ่นได้สู้กับทีมไทยที่มีสมาชิกแบบฟูลทีม ซึ่งคนต่อมานี่ก็มีมุมมองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ไทยนั้นเป็นทีมที่ดีจริงๆ ญี่ปุ่นอาจจะแพ้เลยก็ได้ถ้าทีมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิม ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงไทยเราว่า ขอบคุณทุกคนในทีมไทยสำหรับแมตช์ที่มันน่าตื่นเต้น บรรยากาศของทีมไทยมันดีมาก มีความเหนียวแน่นและก็รับกับโมเมนตัมได้ง่าย นี่มันเป็นจุดที่ทีมญี่ปุ่นควรจะทำตาม ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ว่า รอยยิ้มของไทยเนี่ยชนะญี่ปุ่น มันยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกว่าญี่ปุ่นเอาชนะไทยในแมตช์นี้ได้ มันเป็นเพราะว่าความผิดพลาดที่มากมายของทีมไทย และทีมไทยเองก็มีปัญหาในเรื่องของโคโรนา ดังนั้นมันช่วยไม่ได้ที่จะแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่น แต่ทีมญี่ปุ่นก็ใช้งานโคกะมากจนเกินไป พึ่งพาเธอมากเกินไป ในตอนแรกมันอาจจะยอดเยี่ยม แต่มันจะต้องโดนรีเสิร์ชจากทีมอื่นๆในอนาคต และเราก็จะต้องกลับคืนสู่ทีมญี่ปุ่นที่มันอ่อนแอ แต่จากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มองว่าถึงแม้ว่าทีมชาติไทยนั้นจะสร้างความผิดพลาดอย่างมากมายแต่ว่าทีมชาติญี่ปุ่นเองก็แข็งแกร่งมากนะที่สามารถเอาชนะได้สามเซตรวดส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลจากชาติอื่นๆที่ผมได้รวบรวมมาฝากกันบ้างนะครับโดยคนแรกนั้นได้มากล่าวถึงไทยเรากับผลงานในแมตช์นี้ว่า นี่มันไม่ได้เป็นสกอร์ที่ฉันคาดหมายหรือหวังเอาไว้ทีมไทยนั้นดูเหนื่อยเล็กน้อยหนทางในการเอาชนะญี่ปุ่นมันคือการบล็อกซึ่งไทยก็เริ่มต้นกันได้ถูกต้องแต่ว่าหลังจากนั้นก็แผ่วลงไปการขาดทัดดาวและหัตถยามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แต่ฉันก็คิดว่ากมลทลาก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน มันน่าเซอร์ไพรส์มากกับการเล่นของญี่ปุ่นในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ไทยเนี่ยเริ่มต้นกันด้วยการบล็อกฉันคิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมของไทยแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ได้หายไปคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งบ่นว่าการเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยไทยไม่ควรจะเล่นด้วยการเคาะบอลข้ามเลยเพราะพวกเธอจะสามารถรับมันขึ้นมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเกมนี้ว่า ญี่ปุ่นนั้นเล่นกันฉลาดและก็รวดเร็วเกมรับแข็งแกร่งส่วนการตีบอลก็ไม่ถึงกับต้องรุนแรงในขณะที่จุดเปลี่ยนของไทยคือในเซตแรกที่นำ ยี่สิบต่อสิบเจ็ด แต่ว่าแพ้ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ญี่ปุ่นนั้นน่าทึ่งแต่ไทยก็ไม่เลวเลยเช่นกันส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองว่า ญี่ปุ่นและไทยเนี่ยต่างมีเกมรับที่ดีกันทั้งคู่แต่ว่าไทยดูจะแพ้ในเรื่องของสภาพร่างกายหลังจากเซตที่หนึ่ง พวกเขาไม่สามารถสู้กับความแข็งแรงของญี่ปุ่นได้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า ญี่ปุ่นนั้นมีดีที่เกมรับส่วนทีมไทยนั้นดูเหนื่อยล้ากันได้ง่ายผลลัพธ์ในเซตที่สองและสามมันจึงห่างกันไกล ส่วนคนต่อมานี่ได้มีความคิดเห็นถึงทีมไทยเราว่าทีมไทยจากเมื่อในสัปดาห์ก่อนได้หายไปเร็วไปนิด ตอนนี้พวกเขาได้กลับมายืนบนพื้นโลกแบบเต็มสองเท้าผู้เล่นไทยหลายคนเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้กันเป็นครั้งแรกและพวกเขาก็จะได้เรียนรู้กันอย่างมากมาย ในอนาคตอันใกล้เราจะได้ยินสิ่งดีๆมากมายจากพวกเธอ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงทีมไทยเราว่า ไทยเนี่ยก็ยังคงอยู่ในท็อปแปดทีมอยู่นะในตอนนี้แต่พวกเธอจำเป็นที่จะต้องชนะมากกว่านี้เพื่อไปถึงรอบสุดท้าย ฉันยังคงคิดว่าพวกเธอยังมีโอกาสทำมันได้อยู่มาก ฉันขอภาวนาให้กับทีมไทยที่ฉันรักจากแฟนชาวฟิลิปปินส์แต่เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะว่า ทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้นั้นอยู่ที่อีกหนึ่งระดับ พวกเธอยังคงไม่แพ้ใครและก็รักษาอันดับที่หนึ่งเอาไว้ได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า ฉันคิดว่าทีมไทยนั้นน่าทึ่งแล้วแต่ญี่ปุ่นนั้นน่าเหลือเชื่อ ญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาเหมือนเล่นกันด้วยหก ริเบโร่ หก เอ็ม บี และก็หก โอ เอช ขอให้พวกเขาได้เป็นแชมป์ VNL สองพันยี่สิบสอง ไปเลยและก็ขอให้ราชินีของอาเซียนอย่างไทยกลับมาสู้ใหม่ในแมตช์หน้า ส่วนคนต่อมานี่ได้มองชัยชนะของญี่ปุ่นในแมตช์นี้ว่า ฉันไม่ได้แปลกใจเลยนะ เพราะทีมญี่ปุ่นยังคงเหนือกว่าทีมไทย แต่ไทยทำกันได้ดีอย่างนี้ก็คาดหวังถึงแมตช์ที่จะพบกับทีมชาติอเมริกา ส่วนคนต่อมาก็มองถึงความปราชัยของไทยเราในแมตช์นี้ว่า เกมรับของไทยเนี่ยเหนือชั้นมากเลยนะเมื่อเทียบกับทีมระดับกลางของยุโรป แต่ว่าเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นแล้วมันสู้ไม่ได้เลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า เมื่อสองทีมที่มันมีสไตล์การเล่นที่มันเหมือนกันได้มาเจอกัน ทีมที่แข็งแกร่งกว่ามันจึงเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า มันเป็นความจริงนะว่ามันมีแค่ตำแหน่ง เอ็ม บี เท่านั้นแหละที่ไทยนั้นเหนือกว่าทีมชาติญี่ปุ่น แต่ก็แค่ทัดดาวและก็หัตถยาเท่านั้น ที่เหลือนั้นยังคงห่างไกล ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองต่อไปด้วยว่า ไทยเนี่ยมีผู้เล่นที่หลากหลายน้อยกว่าญี่ปุ่น เพราะถ้าญี่ปุ่นขาดผู้เล่นในตำแหน่งที่ดี มันก็จะยังคงมีบางคนที่ทดแทนได้ ในขณะที่ไทยเสียหนึ่งหรือสองตัวหลักไป มันคือการสูญเสีย ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงแมตช์นี้ว่า นี่มันไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดจากทีมไทย ฉันหวังเอาไว้ว่าไทยจะสามารถทำให้ทีมญี่ปุ่นต้องผิดหวัง แต่บางทีพวกเธอก็อาจจะเหนื่อยมาก เพราะว่ามีหลายแมตช์ที่ต้องเล่นมากถึงห้าเซต ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ไทยแพ้มันก็โอเคนะ ตัวหลักฟอร์มไม่เด่นและผู้เล่นหลายคนติดโควิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งขาดตำแหน่งบล็อกกลาง ขอบคุณมากๆสาวๆ คุณเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากแล้ว รักพวกคุณเสมอ Thailand ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนลูกยางชาวต่างชาติหลังเกม VNL แมตช์ล่าสุดนี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ โดยเกมแมตช์ต่อไปของทีมชาติไทยจะเป็นการส่งท้ายศึกเนชั่นลีกสนามที่สองด้วยการพบกับทีมชาติอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ถือว่าเป็นหนึ่งงานที่ยากมาก แต่ว่าทีมสาวไทยของเราจะได้พักแบบหนึ่งวันเต็ม แอดมินจึงแอบเชื่อมั่นลึกๆว่าพวกเธอน่าที่จะกลับมาสู้ได้อย่างสนุกได้อย่างแน่นอนในแมตช์นี้ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ